แมตู้ของสุนทรเตือนลาก่อนเข่าเฮือนอย,ย่าอยู่ฮอดคำอย่าเปิดประตูกองคันไดและถ้าได้ยินเสียงเด็กน้อยหัวอย่าขานตอบเด็ดขาดเพื่อนบ้านถามด้วยสีหน้ากางังวลทุกคนเราเหมือนกันว่าเฮือนหลังนี้เคยมีเด็กน้อยผู้หญิงเสียชีวิตเมื่อหลายสิบปีก่อนในห้องกองคันได แต่เมื่อเราจับไฟสายทองไปที่คันใดเห็นเงาเล็กน้อยยืนอยู่ที่คันใดคันสุดท้ายก่อนจะหายแวบไปในความมืด ในน้อยแห่งหนึ่งในภาคเหนือของลาวเต็มไปด้วยเฮือนไม้ทรงบูหานที่ถือป่าปล่อยห้างไว้หลายหลังบรรยากาศยามค่ำคืนเงียบสงัดมีเพียงเสียงจิงหลีดและลมพัดลอดสองไม้ทุกคนในหมู่บ้านต่างหู้กันดีว่ามีเฮือนหลังหนึ่งที่บ่มีไผยกล้าเข้าไปอาศัยอยู่เพราะลือกันว่ามีเงาเด็กน้อยอาศัยอยู่ในเฮือนหลังนั้น สุนทรซ้ายนุมไวซาวปีไปลไปกลับขึ้นมาบ้านเกิดภายหลังเฮียนจบและเห็ุเวียกอยู่ในเมืองหลวงมาโดนหลายปีเราต้องการสอมแซมเฮือนเก่าของตระก,กูลที่ถือป่าห้างมาโดนกว่าสิบปีเมตู้ของสุนทรเตือนราวก่อนเข้าเฮือนอย่าอยู่หอดคำอย่าเปิดประตูกองคันใดและถ้าได้ยินเสียงเด็กน้อยหัวอย่าขาดตอบเด็ดขาด สุนทรอมยิ e ้มเบาๆโดยในใจคิดว่าม mm ันก็เป็นเพียงความเสือบูหานเลยบ่ได้สนใจอย่างายคืนนั้นสุนทรเมียนเข้าของในเฮือนอยู่ๆก็ได้ยินเสียงตุบๆเหมือนเด็กน้อยกำลังแลนอยู่เทิงพื้นไม้สันสองและเสียงหัวเบาๆตามมา สุนทรหยุดนิ่งเบึ้งไปทางขันใดแต่ก็บ่มีพาย,ยู่เราคิดว่ามันอาจจะเป็นหนูหรือแมวเลยบ่ได้ใส่ใจอย่างหลายแต่เมื่อเราจับไฟสายส่องไปที่ขันใดเห็นเงาเล็กน้อยยืนอยู่ที่ขันใดขันสุดท้ายก่อนจะหายแวบไปในความมืด <Okay. S 1> เพื่อนบ้านถามด้วยสีหน้ากังวลทุกคนเราเหมือนกันว่า เพื่อนหลังนี้เคยมีเด็กน้อยผู้หญิงเสียชีวิตเมื่อหลายสิบปีก่อนในห้องกองคันใดสภาพศพถือพบซ่าเกินไปจนเน่าเปื่อยและตั้งแต่นั้นมาก็มีคนเห็นเงาเด็กน้อยแลนลินอยู่ในเือนเป็นประจำสุนทรจูดเทียนนางเฮดเวียกอยู่เทิงโตไม้เสียงขอประตูดังขึ้นกอกกอกกอก 3บาทจากห้องกองคันใดเแล้วนิ่งไปสัวขณะก่อนจะยางไปใกล้ประตูเสียงเด็กน้อยเว่าขึ้นค่อยๆดังลอดออกมาอ้เปิดประตูให้น้องแดสุนทรตัวสันหีบถอยหลังแต่เทียนดับลงเองทันทีความมืดปกคลุมทั้งห้องแล้วจะไฟสายขึ้นมาและในลำเสงนั้นปรากฏมี หางเด็กน้อยผู้หยิงใส่สุดเก่าๆยืนอยู่มุมห้องเบิงมาด้วยดวงตาว่างเปล่าสุนทรตื่นขึ้นมากลางดึกพ่อฝันไห้แล้วเบิงไปที่แวนแยงแล้วเห็นเงาเด็กน้อยยืนอยู่ด้านหลังทั้งทที่ทางหลังของเราบ่มีไผเด็กยิงค่อยๆยกมือขึ้นแล้วซี่ไปที่ห้องกองคันไดอีกครัง้งสุนทรตัดสินใจค้นหาความจริง เลลาเปิดประตูห้องกองคันใดแล้วก็พบกับกินเหม็นหุ่นแหงและพบกองไม้เก่าๆภายในมีเกืบเด็กน้อยขาดขาดและตุกตาผ้าเปื้อนเลือดและกระดูกน้อยๆทันใดนั้นเสียงเด็กน้อยห้องไห้ดังสะท้อนก้องทัวเงือนสุนทรเห็นภาพซ่อนขึ้นมาเป็นเหตุการณ์ในอดีต เด็กยิงถือกระขังในห้องนี้และห้องไห้เอื้อนหาแม่แต่ก็บมีไผ่สวยจนในที่สุดลาวก็ขาดใจตายลาวยืนตุกตาให้สูทนทรแล้วเว้าเสียงเบาๆว่าค่อยหนาวให้สวยฝังค่อยได้บ่สูทนทรจิงเก็บกระดูกเด็กยิงไปเฮติธีฝังตามประเพณี ในคืนสุดท้ายก่อนเผาไฟเพื่อทรงวิญญาณเราได้เห็นเด็กหญิงยิ้มครั้งแรกก่อนห่างจะเลื่อนหายไปกับสายลมหลายเดินต่อมาเฮือนเกาหลังนั้นถือปรับปุงใหม่ทุกคนเส่อว่าเงาเด็กน้อยได้ไปสู่สุกตีแล้วแต่ในคืนหนึง่งคนข่างเฮืนอนยางผ่านเห็นไฟในเฮือนเปิดเองและเสียงหัวเบาๆของเด็กน้อย ดังลอดออกมา